สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูขนมง่ายๆกันจากแป้งพายชั้นสำเร็จรูปนะคะ วันนี้เราจะชวนมาทำเป็นพายเกลียวกรอบน้ำตาลธรรมดาเลยนะคะ เป็นเมนูที่กินง่ายกินเพลินแล้วก็ทำง่ายมากนะคะ รับรองว่าเพื่อนๆจะต้องอ้วนกับเมนูนี้แน่นอนนะคะ แต่ว่า มันก็อร่อยคุ้มค่ากับความอ้วนนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวัตถุดิบที่เราใช้ในวันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างสำหรับวัตถุดิบนะคะก็จะประกอบไปด้วยแป้งพายชั้นแบบนี้นะคะ เราใช้เป็นพายชั้นสำเร็จรูปนะเพื่อนๆ มีน้ำตาลทรายแล้วก็ไข่แดงของไข่ไก่1ฟองนะคะ วัตถุดิบมีแค่นี้เลยง่ายมาก เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ วิธีทำก็ง่ายๆนะคะ อันนี้เป็นแป้งพายชั้นของเรานะ ซื้อตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยเพื่อนๆ อย่างอันนี้เราซื้อที่แมคโครนะคะ มันจะใช้งานสะดวกมากๆเลยนะ เราก็แค่ เอาเขาออกจากแผ่นพลาสติกนะคะ คืออันนี้ความยาวมันค่อนข้างยาวมากๆนะคะ วิธีการทำของเราก็คือ เราจะ โรยน้ำตาลลงไปด้านบนนี้นะ เอาแค่ครึ่งเดียวก็พอนะคะ กะเอา เนี่ยนะคะ เอาอะไรมาไม่อ้วน ดูสีน้ำตาลขนาดนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้มือเนี่ยนะ กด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 เขา แล้วก็กระจายตัวเขาออกให้มันทั่วแผ่นแป้งเลยนะคะ แบบนี้ ด้วยความที่แผ่นของเรามันยาวนะ มันก็จะค่อนข้างสะดวกตรงที่ ทาน้ำตาลไปแค่ครึ่งแผ่นอย่างนี้นะคะ เราก็พับเขาลงมาได้เลย หมายถึงว่าพับแผ่นแป้งลงมา อย่างนี้นะคะ เนี่ยแล้วก็กดให้เขาติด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 กันนะ โอเค เดี๋ยวเราจะตัดเขา ขอพื้นที่นิดนึงนะคะ นี่นะคะ กดให้เขาติดกันนะเพื่อนเพราะว่ามันเป็นน้ำตาลเนาะเดี๋ยวมันไม่ติด กดเขานิดนึง แบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะหั่นแบ่งครึ่งเขาเพราะว่ามันค่อนข้างจะใหญ่เกินไปนะ แบ่งครึ่งหมายถึงว่า แบ่งครึ่งแนวตรงนี้นะคะ ก็คือแบ่งเลย แบบนี้นะคะ จริงๆเรารู้สึกว่าอันนี้มันยังยาวเกินไปด้วยซ้ำนะ คือเราสามารถแบ่งครึ่งได้อีก ให้เป็นชิ้นประมาณนี้ โอเคกำลังดีนะคะแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเพื่อนๆเราก็จะมาม้วนเกลียวเขานะคะ ซึ่งต้องระวังนิดนึงเพราะว่าน้ำตาลทรายมันจะทำให้แบบว่าแป้งแยกออกจากกันได้ง่ายนะคะ เราก็แค่ม้วนเกลียวเนี่ยแบบบิดเป็นเกลียวอะสัก 2-3 ครั้งก็ได้นะ โอเค เนี่ยนะคะถ้าไม่ได้แบบนี้พยายามจัดทรงเขาให้มันอยู่ทรงแล้วเราก็เอาไปวาง เรียงไว้บนถาดอบได้เลยนะเนี่ยง่ายมากให้เป็นเกลียวแบบนี้นะคะเอาไปวางเรียงได้เลย ทำอย่างนี้ทุกๆแผ่นเลยนะ ตอนนี้นะคะเราก็ม้วนเกลียวตัวแป้งของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะเอาเข้าอบเนี่ย เราจะทาด้วยไข่แดงก่อนนะ ใครมีแปรงก็ใช้แปรง ไม่มีแปรงก็ใช้ช้อนค่อยๆแต้มก็ได้นะคะ ไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าไม่ต้องแต้มเยอะนะ แค่พอมีสีสันนะคะ อบออกมาแล้วมันจะได้สวยๆ ตอนนี้นะคะเราก็แต้มไข่แดงจนทั่วละ เสร็จแล้วเราก็นำเข้าอบได้เลย โดยเราจะอบที่อุณหภูมิ 180 องศานะคะ ใช้ระยะเวลาประมาณ 15-20 นาที แล้วแต่เตาอบของแต่ละบ้านด้วยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูหน้าตาตอนที่เราอบเขาเสร็จเรียบร้อยกันค่ะ
พออบเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของพายกรอบเกลียวนะคะ ที่มีความหวานหอมมากๆนะคะ กินเพลินมากเพื่อนๆ กินจนรู้ตัวอีกทีก็คือมันกำลังจะหมดแล้วแน่นอนนะคะ เพราะว่ามันกินเพลินมันกรอบมันแบบมันมีความฟูกินง่ายนะคะ ไม่ฝืดคอด้วย แล้วก็ยิ่งพอมีน้ำตาลเข้าไปทำให้กินง่ายมากยิ่งขึ้น แต่ว่าก็ต้องกินแต่พอดีนะ กินเยอะเกินไปมันก็จะทำให้เราเสียสุขภาพได้นะคะเนี่ยในระหว่างชั้นพายก็จะมีน้ำตาลแทรกอยู่ ซึ่งมันดีมากๆเลยนะคะ มันเข้ากันได้ดี มันหอม มันหวานนะคะ ก็ใครมีแป้งพายชั้นอยู่ก็ลองเอาไปทำรับประทานกันดูนะคะ เป็นเมนูที่ไม่ได้แปลกใหม่มากหรอก แต่ว่ามันกินเพลินมากนะคะ รู้ตัวอีกทีก็คือจะหมดละ ก็อย่างที่บอกว่าลองดูค่ะ อาจจะชอบก็ได้นะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เราเอามาฝากกันค่ะ ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ